สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆถามมาในคอมเมนต์เกี่ยวกับต้นพญานาคราช ต้นไม้มงคลนะคะ มีการรดน้ำอย่างไรเมื่อเราปักชำปลูกเอาไว้นะคะ ต้นพญานาคราชเป็นต้นไม้ ที่ต้องการน้ำน้อยนะคะ จะจัดอยู่ในกลุ่มของกระบองเพชรเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นการรดน้ำถ้าเป็นหน้าร้อนกับหน้าหนาวนะคะเรารดแบบชุ่มๆให้น้ำไหลลงก้นกระถางก็สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะโดยที่ก้นกระถางไม่ต้องมีจานรองนะคะ ให้น้ำสามารถ ไหลลงไปสู่ดินได้เลยนะคะ ตัวนี้จะไม่ทำให้เกิดโรคเน่านะคะ ส่วนหน้าฝนเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เพราะว่าความชื้นในอากาศสูงนะคะ ก็ให้ดูที่วัสดุแห้งเราค่อยไปรดนะคะ ถ้าเป็นในหน้าฝน ส่วนตัวที่เราปักชำเอาไว้ที่เห็นนี้นะคะพี่นิดก็จะรดสัปดาห์ละ ประมาณ 2 ครั้งนะคะรดแบบชุ่มๆนะคะ ประมาณ 2 ครั้ง ก็เอาวางไว้ตรงที่โปร่งๆนะคะ อากาศก็คือแดดตั้งแต่ครึ่งวันขึ้นไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะชอบแดดจัดๆนะคะ ส่วน ถ้าใครจะฉีดพรมด้านบนนะคะ ก็สามารถฉีดพรมได้บ่อยขึ้นนะคะวันเว้น 2 วันได้นะคะ ฉีดให้ต้นไม้ใบไม้ได้รับความสดชื่นก็สามารถฉีดได้นะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าเราฉีดเขาไม่ซึมผ่านลงไปข้างล่างที่มีความชื้นเยอะเพื่อนๆก็สามารถฉีดได้เลยนะคะ วันเว้น 2 วันได้ แต่ถ้ารดแบบชุ่มๆ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเพียงพอนะคะอาจจะไม่ทำให้เน่านะคะ หรือจะดูที่วัสดุปลูกก็ได้นะคะ ถ้า ยังชื้นอยู่เพื่อนๆไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ อย่างตัวนี้ของพี่นิดยังชื้นอยู่ก็จะยังไม่รดนะคะ ก็จะให้สังเกตด้วยนะคะ ต้นที่พี่นิดปักชำเอาไว้นะคะ ส่วนยอดก็แตกออกมาอย่างสวยงามแล้วนะคะ และท่อนที่พี่นิดวางเอาไว้นะคะ ก็เกิดรากได้อีกนะคะ ตัวนี้สามารถเกิดแตกหน่อแตกลูกออกมาได้อีกนะคะ ก็พี่นิดทำให้ดู2แบบนำท่อนลงปักในดินและวางท่อนบนดินอย่างเดียว ก็จะมีรากได้ดังที่เห็นอันนี้นะคะ รากออกอย่างสวยงามแล้ว พอต่อไปนะคะเขาก็จะแทงหน่อแทงลูกขึ้นมาได้ตัวนี้ และส่วนผสมของดินปลูกนะคะ อันนี้ก็ต้องมีความโปร่งนะคะ ในความโปร่งนี้พี่นิดจะใช้มะพร้าวสับนะคะ สับละเอียด 3 ส่วน ดินใบก้ามปู 1 ส่วน มีปุ๋ยคอก 1/4 ปุ๋ยคอกที่เราหมักเอาไว้นะคะ ก็ทั้ง3ส่วนนี้ทั้ง3ชนิดนี้นำมาผสมรวมกันเพื่อที่จะใช้ปลูกต้นพญานาคราชนะคะ ส่วนปุ๋ยที่จะใช้นะคะใช้ฉีดตามต้น และใบนะคะก็จะใช้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดได้นะคะเป็นสูตรชีวภาพ 15 วันหรือ 10 วันนะคะก็ใช้ครั้งหนึ่งตัวนี้ต้นไม้ก็จะงดงามนะคะ การเปลี่ยนดินให้เขาเราก็นานไปจะต้องมีการเปลี่ยนดินให้เขาด้วยตัวนี้ก็ประมาณ3 เดือน 4 เดือนก็มาเปลี่ยนดินกันครั้งหนึ่งนะคะเพื่อการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะคะเอาละค่ะวันนี้พี่นิดมาตอบคำถามในเรื่องของการรดน้ำนะคะดินปลูกและปุ๋ยที่จะ ใช้ใส่ต้นพญานาคราชนะคะ ก็เพื่อนๆคงจะไปทำได้นะคะมือใหม่ก็ทำได้นะคะทำตามแบบที่พี่นิดทำให้ดูนะคะก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะลองทำดูเป็นต้นไม้มงคลที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ถามมานะคะวันนี้พี่นิดก็มาตอบให้นะคะใครมีคำถามอย่างไรก็ถามใต้คอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะก็จะทยอยนำมาตอบนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่นิตยาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ